สสเต้มงคลกิตติ์สุขสินธารานนท์ที่ออกมาประกาศท้าท่านนายกต่อย ล่าสุดคุณผู้ชมมีรัฐมนตรีแรงงานอาสาเป็นตัวแทนของฝั่งนายก คุณสุชาติชมกลิ่นครับ ซ้อมมวยแล้วตอนนี้ลองไปดูกันหน่อยฮะ นี่รัฐมนตรีแรงงานคุณสุชาติชมกลิ่นนะครับ ส่งคลิปซ้อมชกมวยให้กับนักข่าวสายการเมืองได้ดูกันหลังจากที่เจ้าตัวขออาสา ชกมวยคาดเชือกแทนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ตามคำท้าของคุณเต้มงคลกิตติ์นะครับ ท้ามาตั้งแต่วันศุกร์เอาตำแหน่งเป็นเดิมพัน โดยคุณสุชาติบอกว่าตัวของเขาเนี่ยนะครับเป็นอดีตนักมวยเก่าด้วยนะฮะขึ้นสังเวียนงานวัดนับมาไม่ถ้วน ดูหน่วยก้านแล้วต้องถามพี่เต้ว่าพี่หนักนะน้องไหวเหรอ อ้าวถามมาแบบนี้ฝั่งคุณเต้ว่ายังไง ล่าสุดคุณเต้มงคลกิตติ์ก็โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ครับ รับคำท้าของคุณสุชาติ พร้อมกับระบุว่ารัฐมนตรีแรงงานอาสาขึ้นชกแทนนายก แต่ว่ารัฐมนตรีสูง หนึ่งร้อยแปดสิบห้า เซนติเมตร หนัก หนึ่งร้อยสาม กิโลกรัม ส่วนตัวของคุณเต้อายุ สี่สิบ ปี สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด เซนติเมตร หนัก เจ็ดสิบแปดจุดห้ากิโลกรัม
พี่สุชาติชมกลิ่นนะฮะ
คนละรุ่นกันเลย
ท่านรัฐมนตรีแรงงานนะครับ
ขอรับคำท้าแต่ชกแบบพี่น้องไม่เกี่ยวกับตำแหน่งนายก
เห็นพี่สุชาติ ออกมาให้สัมภาษณ์พี่สุชาติชมกลิ่นนะฮะ
แต่มีเงื่อนไขเพิ่มเติมว่ารัฐมนตรีแรงงานจะต้องไปลดน้ำหนักมาก่อนยี่สิบห้ากิโลกรัม
ท่านรัฐมนตรีแรงงานนะครับ เห็นพี่สุชาติ ออกมาให้สัมภาษณ์ว่า
และขอให้เป็นการชกแบบกีฬาไม่เอาตำแหน่งเป็นเดิมพัน
จะต่อยแทนนายกใช่ไหมครับ
เพราะคุณสุชาติไม่ได้เป็นนายกครับ
โอ้พี่สุชาติพี่สุชาติตัวใหญ่นะน้ำหนักร้อยกว่าโลแต่ดูการ footwork ของพี่แล้วก็ถือว่าเป็นคนเป็นมวยนะครับ เป็นมวย แต่ ผมก็โอเคนะไม่มีปัญหาอะไรเพียงแต่ว่าสมมุติถ้าพี่สุชาติจะชกแทนนายกเนี่ยตามกติกาสากลเนี่ย มันก็จะมีปัญหาตรงที่ว่าพี่สุชาติไม่ได้เป็นนายกอ่ะ ผมว่าพี่เป็นนายกให้ได้ก่อนดีกว่าแล้วค่อยมาต่อยกับผมก็ผมก็ไม่มีปัญหาอะไรนะเพียงแต่ว่ามันมันต้องไม่เข้าเงื่อนไขทางการเมืองถ้าผมจะต่อยกับพี่อ่ะต้องเป็นกีฬาเฉยต่อยเพื่อความสนุกนะฮะต่อยเพื่อการออกกำลังกายทำให้ร่างกายแข็งแรงเนี่ยผมโอเคแต่ถ้าต่อยเพื่อให้นายกรัฐมนตรีลาออกไม่ลาออกเนี่ยผมคงไม่ต่อยด้วยนะครับพี่สุชาติ
การต่อยครั้งนี้ต่อยแบบกีฬาเขาโอเค แต่ถ้าต่อยเดิมพันได้ตำแหน่งพี่เต้บอกไม่โอเคนะฮะ ก็ขีดเส้นตายเอาไว้ สิบ วันให้นายกตัดสินใจนะครับ
ก็ทุกเกมกีฬาครับ รู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยนะฮะ
อืม
สวัสดีครับ ผมจัดทีมะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe YouTube ข่าวช่องวัน จะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง จากทีมข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ